บอนสีอาจารย์คงค่ะ ใครเคยเห็นอาจารย์คงก็คงคิดว่า บอนสีอาจารย์คงเป็นใบเล็กๆใบกลมๆใบเหมือนใบบัวห่อๆอย่างนั้น แต่ ป้าสุเลี้ยงซะใหญ่มากๆเป็นบอนใบ ใหญ่เลยล่ะค่ะดูความป้ายของเขานะคะ ป้ายสวยมาก อาจารย์คงเป็นบอนสีโบราณมีมา นับร้อยปีแล้วค่ะเขามีมานานมากแล้ว แล้วก็เป็นบอนโบราณที่ไม่ค่อยจะมีใครมีนะคะ เพราะเนื่องจากเขาป้ายสีชมพูค่ะ แล้วก็เลี้ยงให้สวยได้ยากต้องเลี้ยงในตู้เท่านั้นเลี้ยงนอกตู้นี่ใบไม่สวยเลยค่ะ เป็นบอนคุณหนูนะคะ นี่ค่ะดูกระดูกเส้นล่างแหนะคะ นี่เลยเป็นบอนที่หายากมากๆ ป้าสุเอามาให้ชม ใต้ต้นออดอกเล็บมือนางเพื่อ <laughs> เพิ่มสีสันค่ะ นี่ค่ะก็จะสวยดี อาจารย์คง เป็นบอนโบราณมากๆหายากมากๆด้วยในราคาแพงนะคะ ป้าสุก็ได้มาในราคาแพงตั้งแต่นานแล้ว เอามาเลี้ยงซึ่งตอนแรกๆเขาก็จะใบกลมๆน่ารักน่ารัก เป็นทรงแบบเออใบบัวใบใบเขาเรียกเล็บคุดอะไรอย่างนั้นนะคะใบอย่างนั้นแต่ตอนหลังเนี่ยใหญ่กว่าฝ่ามือป้าสุไปสองฝ่ามือแล้วนะคะเนี่ย บางทีบอนเขาก็แผงเขาก็กลายได้นะคะ แต่ ด้วยความที่เขาสวยในเรื่องจากของใบที่ป้ายเนี่ยสีชมพู ซึ่งปกติแล้วบอนป้ายก็จะเป็นสีแดงสีอื่นใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะป้ายด้วยสีชมพู เขาก็เลยโดดเด่นโดดเด่นมากๆป้าสุเอามาให้ดูในรายละเอียดเนาะว่าเขา เป็นยังไงอาจารย์คง อาจารย์เอ่อของ อะไรล่ะเดี๋ยว ในเรื่องขุนช้างขุนแผนนะคะอาจารย์คง นั่นนะคะเขาอยู่ในตับขุนช้างขุนแผนเลยนะคะ บอนสีอาจารย์คงค่ะแล้วก็ไม่ต้องสงสัยว่า เอ๊ะเขามาลอยอยู่บนต้นไม้ได้ยังไงป้าสุตัดเข้ามาค่ะเนื่องจากใบเขาใหญ่เกิน เกินกระถาง <laughs> ไม่สวยค่ะต้องตัดออกมาอยากได้ใบเล็กๆกลมๆนี่แหละค่ะฝากกดติดตาม ป้าสุด้วยนะคะกดคำว่าติดตามนะคะจะได้ เห็นบอนสีใหม่ๆกันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ